ผัดหมี่คั่วหมี่กินกับส้มตำจะใช้เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ผัดแล้วเส้นจับกันเป็นก้อนเส้นพันกัน เมนูง่ายๆที่แสนอร่อยส่วนผสมน้อย แต่ผัดให้น่ากินก็ไม่ง่ายเลยสำหรับบางคนนะครับ วันนี้งบน้อยมาแบ่งปันวิธีผัดแบบง่ายๆดูคลิปจบจัดตามได้เลยครับ ถ้าหิวแล้วก็ตามมาครับ ไปครับ ผัดเส้นเล็กของเรานะครับ ก็จะมีเส้นเล็กครับ วันนี้ใช้เป็นเส้นเล็กสดนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเส้นเล็กแห้งก็ให้แช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำประมาณสักสิบนาทีนะครับ หอมแดงซอยครับ ไข่ไก่ ถั่วงอก ต้นหอมหั่นท่อนครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรส พริกป่น น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับสำหรับไข่นะครับ เราจะผัดไข่ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราตอกไข่ใส่ชามนะครับ แล้วก็ตีเหมือนกับเราจะเจียวเนี่ยครับ แต่ว่าไม่ต้องขนาดให้ขึ้นฟองนะครับ ตีให้พอแตกจากกันนะครับ ให้พอผสมกันนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันครับ พอประมาณนะครับ จะเยอะไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับ ใส่ไข่แล้วก็ให้เราคนเลยนะครับ คนเป็นไข่คั่วเลยนะครับ พอไข่เราสุกนะครับ สังเกตว่าพอไข่เราสุกนะครับ ไม่ต้องรอให้ไข่กระด้างนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็ปิดแก๊สเลยครับ แล้วเราก็ตักเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราก็จะได้ไข่นุ่มๆนะครับ เอาไว้โรยไว้ใส่นะครับ ตอนที่เราผัดหมี่เสร็จแล้วนะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กเป็นชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตักพักไว้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันอีกรอบหนึ่งครับ นิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะผัดหอมแดงซอยนะครับ ใส่เลยครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยครับหอมมันจะไหม้ก่อนนะครับ จะไม่ทันหอมนะครับ มันจะไหม้ก่อน ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนแล้วก็ผัดหอมไปเรื่อยๆนะครับ จนได้กลิ่นหอมนะครับ ใส่หอมแดงเยอะๆเนี่ยอร่อยนะครับ ไม่ต้องขี้เหนียวนะครับ หอมแดงครับ ใส่ไปเลยครับ คู่กันกับผัดหมี่นะครับ ใส่หอมแดงใส่ต้นหอมเยอะๆเลยครับ พอเราได้กลิ่นหอมแดงนะครับ เราก็เริ่มปรุงเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ เราจะทำเป็นน้ำผัดหมี่ก่อนนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกนี่ตัดรสนะครับ มีความเปรี้ยวนิดๆครับ ผงปรุงรสครับ เคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ เคี่ยวแป๊บหนึ่งนะครับให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะครับ หอมมากครับ พอเครื่องปรุงเราผสมกับหอมที่เราเจียวนะครับ หอมสุดๆเลยครับ พอเราเคี่ยวได้แป๊บหนึ่งเราก็เติมน้ำนะครับ น้ำนี้เราต้องกะให้พอดีกับเส้นของเรานะครับ ช่วงนี้ก็ให้เราเร่งไฟแรงขึ้นมาได้เลยครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาให้น้ำเดือดได้เลยนะครับ พอน้ำเดือดเราก็เบาไฟลงมาอีกนะครับเป็นกลางค่อนไปอ่อนอีกนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งครับให้พอน้ำหวดลงไปนิดหนึ่งครับ ก็จะทำให้น้ำเราเข้มข้น ครับเสร็จแล้วก็ชิมรสนะครับตอนเราชิมรสเนี่ยชิมให้ออกไปทางเข้มหน่อยนะครับรสชาตินะครับชอบรสไหนก็ให้ออกเข้มหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใส่เส้นแล้วมันจะลดความ รสชาติจะลดลงไปอีกนะครับความเข้มของมันจะลดลงไปนะครับปิดท้ายด้วยพริกป่นนะครับ พริกป่นนี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบเผ็ดนะครับ หรือว่าถ้าชอบเผ็ดเพิ่มจากนี้ไปก็ได้ครับใส่เยอะๆก็ได้ครับอันนี้ผมใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าเราชอบสีเข้มนะครับ ถ้าเราชอบสีเข้มเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับให้เราปิดแก๊สครับปิดแก๊สเลยครับ เพื่อที่จะพักน้ำนะครับให้เย็นนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องร้อนจัดนะครับเวลาเราใส่เส้นแล้วเส้นจะได้ไม่สุกไม่สุกมากนะครับ มันจะได้ไม่พันกันเป็นก้อนนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ปิดแก๊สแป๊บหนึ่งครับ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีครับให้พอน้ำอุ่นๆนะครับ เราปิดแก๊สมาได้ประมาณสองนาทีนะครับก็ให้เราใส่เส้นลงไปเลยครับ ก็เปิดแก๊สใช้ไฟเบาๆนะครับ เราก็กดกดเส้นให้จมน้ำนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องไปรีบผัดอะไรมันมากนะครับรอให้เส้นมันดูดน้ำเข้าไปนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับกลางค่อนไปอ่อนนะครับยังไม่ต้องเร่งไฟนะครับ กลับด้านนิดหน่อยครับ รอให้เส้นมันดูดน้ำไปนะครับมันจะทำงานของมันนะครับ เมื่อเส้นมันดูดน้ำเข้าไปในเส้นนะครับก็จะทำให้เส้นมีความนุ่มนะครับแต่ถ้าเราไปเร่งไฟนะครับเส้นเราก็จะสุกก่อนนะครับมันก็จะติดจะพันกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่ว่ามีปัญหานะครับพอผัดแล้วเส้นมันพันกันนะครับ บางคนพอพันกันก็เอาน้ำมันไปใส่เยอะๆครับมันก็กลายเป็นเลี่ยนเป็นมันเลี่ยนไปอีกนะครับมันไม่น่าทานนะครับ น้ำมันก็จะดูดเข้าเส้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็เช็คเส้นไปด้วยนะครับสมมุติว่าน้ำแห้งก่อนนะครับเส้นเรายังแข็งอยู่นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะแช่น้ำไม่เท่ากันนะครับอาจจะใจร้อนนะครับ คอยเราเติมน้ำได้นะครับเติมน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆได้นะครับ จนกว่าเส้นเราจะนิ่มนะครับให้เราเติมน้ำลงไปนะครับ พอน้ำเริ่มแห้งอย่างนี้นะครับ ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเราผมเช็คเส้นดูแล้วนะครับเส้นก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ นิ่มมากนิ่มน้อยก็ตามชอบเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเติมน้ำเพิ่มได้นะครับ พอเส้นเรานิ่มได้ที่ได้ตามใจเราแล้วนะครับก็ใส่ไข่ครับ ถั่วงอกครับ หอมซอยครับหอมหั่นท่อนนะครับต้นหอมหั่นท่อนนะครับใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ ก็กลับด้านนะครับเอาเส้นมาปิดไว้นะครับ นี่กระทะใหญ่อีกแล้วครับ นะครับผมชอบใส่ต้นหอมกับใส่ ถั่วงอกเยอะๆนะครับผมชอบนะครับ นี่ครับเส้นมันจะไม่พันกันครับ ถ้ามีส่วนเส้นที่ว่ามันเริ่มจะพันกันจับกันเป็นก้อนนะครับก็ให้เราใช้ช้อนส้อมเนี่ยครับ ใช้ช้อนส้อมหรือตะเกียบนะครับโยงเส้นมันครับ นี่ครับ มันก็จะแยกออกจากกันง่ายได้ครับ ครับผัดพอหอมพอถั่วงอกเฉานะครับก็เป็นอันใช้ได้ครับปิดแก๊สได้เลยครับ ปิดแก๊สแล้วเราก็ผัดต่ออีกนิดหน่อยครับในส่วนก้นกระทะนะครับ มันจะติดกระทะได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็โยงเส้นอีกรอบนึงนะครับปิดท้ายครับ นะครับเส้นก็จะไม่ขาดนะครับ เส้นก็จะเหนียวนุ่มครับ ไม่เละไม่ขาดไม่มันไม่เลี่ยนครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ ผัดเส้นเล็กคนยากครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทานกับส้มตำครับวันนี้เป็นตำไทยครับผม เครื่องน้อยแต่อร่อยได้ครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ